คว้าทันทีครับแบบไม่ขอ
แค่เห็นชื่อก็เชื่อแล้วว่าดี
ชอบแกล้งเพื่อนดีนะ มีกลิ่นนิดๆหน่อยๆก็ถือว่า พอใจแล้วที่ได้แกล้งหรือบางทีครับ เพื่อนอาจจะไม่ตั้งใจ เริ่มไม่พอใจกับเสียงกลองที่เพื่อนตีครับตุ่มตุ่มตุ่ม คิดว่าเพื่อนตีกลองล้อเลียนตัวเองว่าหุ่นเหมือนตุ่ม หันไปครั้งที่สองครับเริ่มไม่พอใจทำไมต้องตีกลองล้อเลียนกันด้วย บางทีอาจจะคิดเองไม่พอใจครับหยุดหันมาเลย
แค่เสียงกลองนะครับ
โอ้โหคนอ้วนขี้โมโหด้วย คงไม่ต้องถึงกับขนาดนั้นนะ อ้าว วันนี้ใครที่มาแบบ ไม่มีเพื่อนเลย จากโรงเรียนเดิม มาแบบไม่มีเพื่อนเลยยกมือครับ ที่มาคนเดียวแบบสถาบันเดิมไม่มีเพื่อนเลยครับยื่น นี่คือคนที่เพื่อนไม่คบหาสมาคมเลยนะครับ มาคนเดียวเลยอนุจากไหนครับผู้ชาย จากโรงเรียนไหน ที่ไหนนะ ศึกษาสงเคราะห์จังหวัด ลำปาง โอ้มาไกลโอ้ตบมือต้อนรับเพื่อนหน่อย โอ้ เป็นคนเหนือเจ้า แต่หน้าตาเจ้านั้นเหมือนคนขอนแก่นมากเลย <laughs> เอ้า ไม่ต้องพูดแล้วส่งไมค์ให้เพื่อนเลย อ้าวคนที่สองครับพูดแล้วนั่งครับคนแรกจากไหนครับ
พุทธมงคลนิมิตรค่ะ
ที่
ภูเก็ต
ภูเก็ตอ๋อไม่ไกลเท่าไหร่เอานู่น ชุดนอนทำไมยืนเลยครับ ใส่ชุดนอนเขาไม่นอนกันเหรอหรือใส่ชุดนอนแล้วยืนก็ได้
โรงเรียนบ้านแม่นาท่มค่ะ
อะไรนะ
โรงเรียนบ้านแม่นาท่มค่ะ
อีกที
สกลนคร
again
จังหวัดสกลนคร
จังหวัดสกลนครโอ้ยลาว <laughs> กูอยู่ขอนแก่นลาวกว่าเองอีก เอาสามคนนั่งนู่นฝั่งนู้น มาไกลมากเลยครับจากสกลนครคนภูไทยครับ
มาจากลาดประชาค่ะ
จังหวัด
พังงาค่ะ
โอ้มาไกลมากเลยคนนี้ส่งให้คนนู้น มาไกลมากเลย คนสุดท้ายครับมาแบบโดดๆนี่คือ 4-5 คนที่เพื่อนไม่ครบเลยนะครับจากโรงเรียนเดิมมาอยู่นี่ไม่รู้จะมีใครครบไหม
ภูเก็ตวิทย์ครับ
ภูเก็ตวิทย์โอ้ไม่ไกลเท่าไหร่กลับมาตะโมตะรับเพื่อนที่มาโดดๆหน่อย อ้าวใครที่มาที่นี่แล้วยังไม่รู้จักเพื่อนใหม่